เรื่องนี้เพราะไม่ใช่กับภาคเอกชนนะครับสิ่งเหล่านี้ส่งผลถึงประชาชนแน่นอนเพราะราคาสินค้าขึ้น ผมเองมีโอกาสนอกจากที่สภาอุตสาหกรรมส, สภาหอการค้าแล้วนะครับเราได้พูดถึงเรื่องของต้นทุนสำคัญคือเรื่องน้ำมันแล้วทั้งสิ้น ในขณะเดียวกันในภาคขนส่งผมได้มีโอกาสคุยกับผู้ประกอบการด้านภาคขนส่งยืนยันเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเช่นกัน เรานะครับในอดีตผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ก่อนหน้านี้เราได้เตือนรัฐบาลมาโดยตลอดนะครับแล้วก็จนกระทั่งเป็นแคมเปญในการหาเสียงว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลจะได้จัดการเรื่องนี้ได้ทันทีค่อนข้างไม่ง่ายนักในการจัดการแต่อย่างไรก็ตามมันมีวิธีในการเจรจาหรือการจัดการในการบริหารด้านการเงิน นะครับ ในขณะนี้เพื่อที่จะปรับเรื่องของผ่อนทุกถ้าตระหนักถึงว่าพลังงานคือปัจจัยสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ความครองชีพของประชาชนเรื่องนี้ต้องรัฐต้องผ่อนปลนหาวิธีในการจัดการซึ่งเราคิดว่าเราทำได้ นะครับผมว่าเรื่องเรื่องของน้ำมันเนี่ยเรื่องของไฟฟ้าคือจะต้องมีการปรับลดเจรจาในเรื่องโครงสร้างขณะเดียวกันระยะยาว ระยะยาวนี่นะครับแหล่งแก๊สธรรมชาติที่เป็นอยู่ในสมบัติของคนไทยนะครับจะต้องใช้ให้มีประสิทธิภาพที่ผ่านมาเนี่ยมันปล่อยให้การลงทุนเนี่ยชะงักไปสามปีเพิ่งมาเริ่มลงทุนใหม่นะครับด้วยเหตุผลทางการบริหารนะครับ ขณะเดียวกันประชาชนใช้สินค้าใช้บริการในราคาที่ถูกลงคุณยังเชิญคนต่างประเทศมาสมมตินะครับค่าใช้จ่ายในเรื่องโรงแรมอะไรต่างๆมันก็สามารถที่จะสู้กันได้แล้วมี รายได้ที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นย้ำอีกทีเรื่องนี้นะครับเราเป็นเรื่องเราพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ตระหนักถึงเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นๆและเราทำเป็นมีแผนการที่ชัดเจนย้ำว่าเรายังยืนยันลักษณะนี้อยู่คิดเองคิดใหญ่แล้วทำได้จริงขอบคุณครับ
ถ้าคิดคำนวณกันเร็วๆมันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะเป็นเป็นไม่ควรไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม สัญญาอนุมัติล่าสุดก็เซ็นที่เขื่อนหลวงพระบางนะครับผมเซ็นสัญญาระยะยาวสามสิบห้าปีซึ่งเป็นการไปรัดตัวเองไว้เรียบร้อยแล้วว่าถูกล็อกค่าใช้จ่ายไปละสามสิบห้าปีซึ่งปกติมันจะต้องเซ็นสัญญาให้มีความยืดหยุ่นมากกว่านี้นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลเหล่านี้มีนักวิชาการทำไว้แล้วค่อนข้างเยอะนะครับผมมีหนังสือชื่อมหากาพย์กินรวบโรงไฟฟ้าแล้วก็สสของเราแล้วก็ในพรรคร่วมฝ่ายค้านก็ได้มีการอภิปรายในสภาไปพอสมควรแล้วนะครับผมก็อยากจะชี้แจงให้ชัดเจนว่า ข้อกล่าวหาเมื่อกี้นั้นน่ะไม่เป็นความจริงนะครับผมแล้วก็มันเกิดจาก